Look at me now, I show you how. ไม่ต้องใส่ใจเดินเข้าไป Tell me now. เธอเรามั่นใจ ใครจะว่าไง เรื่องของจิตใจมันไม่มี rules. Break it, blow it, mess it. 소리샤 샤리다 축제는 이제부터가 시작. 주인공이 되는 게 easy for me.
Oh, show me, show me, yeah. So hey, come rock music. Go can't can't and it and ระเบิดไป bomb bomb บะดอม bomb bomb Love it, had it ปล่อยมันไปตามที่ใจต้องการ อย่าให้มันค้างคาความรักและความฝันเป็นสิ่งที่ใครๆต้องไขว่คว้า So why don't you อยากให้เธอก้าวข้ามผ่านไป สิ่งที่มันขวางทางที่เธอต้องเดินอย่าไปสนไปแค่เพราะไม่มีใครรักเธอแต่ never or ever no. Come get it now. Boy, let it down. Just shut it down. Come in now, come to me now. 아무 쓸모 없어. 오늘은 저 조금 해도 Just shut it down. Dance up all night. The party up all night.
That's all we need to party up all night. Dance up all night, party up all night. That's all we need. Just shake it.
Tell me what you really want. Ay, tell me now 솔직히. Ay, 넌 어디 that I wanna be. Ay, I'm sick of all the jealousy. Uh.
ไฟข้างในตัวมันมองเห็นในตาแต่มันให้ออกมาแค่เธอกล้า let it burn ใจจริงจริงไงใจจะจริงต้องจริงทั้งใจ ใจเธอชัวร์ไม่ชัวร์กลัวไม่กลัวเธอจะรักลงไปใจเธอลองเจอกับใจฉันจุดไฟจุดใส่น้ำมันลองดูลองเจอกันสักครั้งหากเธอทนไหว ให้ระวังเอาไว้ จะเล่นกับไฟ เตรียมใจไว้สักหน่อยไป คงจะไม่ปลอดภัยเธอกล้าพอไหม มาเข้ามาขอเจอหน่อย Run แล้วไฟไว้ยังไงใจมันไวกว่าไฟแล้วกัน ใจใครเธอคือใครเป็นยังไงวัดดูให้รู้กัน
ใจจริงจริงยังไง ใจเธอจริงต้องจริงทั้งใจ ใจเธอชัวร์ไม่ชัวร์กลัวไม่กลัวเธอจะรักเป็นไฟ
ใจเธอลองเจอกับใจฉันจุดไฟจุดใส่น้ำมันลองดูลองเจอกันสักครั้งหากเธอทนไหว ให้ระวังเอาไว้ จะเล่นกับไฟ เตรียมใจไว้สักหน่อยไป คงจะไม่ปลอดภัยเธอกล้าพอไหม มาเข้ามาขอเจอหน่อยไป ให้ระวังเอาไว้ จะเล่นกับไฟ เตรียมใจไว้สักหน่อยไป คงจะไม่ปลอดภัยเธอกล้าพอไหม มาเข้ามาขอเจอหน่อย Run
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ว้าว
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Glow Up Glam Up Concert
ซ้อมมาระยะเวลาสักพักหนึ่งเออ
มันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ
ตอนเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
เออผ่านไปเร็วเหมือนกัน
รอบไหม
อีก
เอาอีกรอบเหรอ
ที่พูดอะไรออกมา
ใหญ่นะรันทูนะ
ก็ได้มาเจอกับทุกคนสักทีเนาะหลังที่เราซุ่มซ้อมแล้วก็ spoil มานานแล้วก็รอคอยที่จะเจอกับทุกคนวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งบนเวทีนะคะ อ่ะไหนๆเราก็เขาเรียกอะไรไม่ได้เจอเราบนเวทีนานค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไอดอลประสบการณ์ ห้าหก ปีต้องแนะนำตัวไหมคะ
เผื่อลืมหน้าเผื่อลืมหน้าแล้ว
ประสบการณ์ตกมาทีละคน
เออ
อ่ะได้ได้
จาก
ฝั่งนี้อ่ะ
จากท่านเลยค่ะ
เอาท่านเลย
ฝั่งไหนแม่ซ้ายจากซ้ายไปขวาก็ต้อง
อ่ะโอเคโอเค สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ อะไรอ่ะ
ลิปติดฟัน
รีบเกินเกิน โอเค สวัสดีค่ะ ตะวันค่ะ
สวยค่ะโอเคสวัสดีค่ะเจนิสค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้ค่ะ
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เจนค่ะ
ของหนูขอเป็นสามชาได้ไหมคะ
เฮ้ย ได้นะ
ของแก้วค่ะ แล้วพี่เลยนะ
แต่เด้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 
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ
เออโหเร็วขึ้นด้วยนะ
เล่นแรงไม่ได้เดี๋ยวผีเสื้อตรงจมูกหลุด
เออเมื่อกี้เหตุการณ์คุ้นๆอ่ะ
อ๋อ
เหมือนที่แห่งหนึ่งเลยอ่ะพอเป็นแบบเนี้ย
นั่นสิ
เหมือนจะมีแคทฟงแคทเฟ่
เรามา เฮ้ยอย่ามาแก๊สเพลงโมชึงชึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือน ไอโยโหฮิวอะไรสักอย่าง
เออ
เฮ้ย
คุณคุณ เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยคนต่อไป
ให้มันผ่านไปเถอะเพื่อน
เบาไม่ได้แล้วนะ
เออ
จริงเหรอ
เอามีสไตล์ดนตรีของ
โอ้โห
ขอเพลงเซ็กซี่
เฮ้ย
ไปเพลงนี้
เฮ้ย
แต่ว่าถ้าเพลงมาแล้วทุกคนห้ามอยู่เฉยนะคะ
เออ อุ้ยเอ้า
เอ้า
เอา
ต้องทุกคนเหรอ
ขาดเพื่อนเหรอคะ
ก็ช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหมช่วยเพื่อนทำมาหากินหน่อยนานๆทีเลยนะ
อ่ะ
เอ้า
เป็นไง ง่ายกว่าแคทเฟส
อ่ะอ่ะได้ได้
โอเค
ได้ก็ได้
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อเดี๋ยว
มาแล้ว ปวดขาแล้ว ว่าอะไร เอาอยากลองนั่งเฉยๆเอาถ้าเป็นของหนู เอาดนตรีอะไรก็ได้ให้พี่ข้างหลังจัดมาให้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
จับ
challenge หน่อย
แจ็คด็อกแดนเหรอ
จับไข่
challenge หน่อย หรือว่าใครที่อยู่ข้างล่างทำตามด้วยก็ได้นะคะ โอเคพร้อมนะคะพี่น้องดนตรี สวัสดีค่ะ โมบายค่ะ เข้ากันเอง
แรงไปเรื่อยก็เร็วไปเหลือ
จังหวะเหลือ
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไหนบอกจะขายสวยไง
สวยมากเหรอ มันอยู่คนเดียวเลย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ